สวยมาก
Packing blanket on my own Vino, riding downtown through the country road, refreshing
ฟีโน่ของเรากับประสบการณ์ใหม่ไม่รู้จบ
<laughs>
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
On the Way on Tour
On the way on tour
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
เราก็จะมาดูศึกษานะครับผมมาเที่ยวดูว่า ปรีดีพนมยงค์เป็นอย่างไรนะครับมีการใช้ชีวิตเป็นอย่างไรและ
ค่ะ ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ของเขาเป็นอย่างไรกันเดี๋ยวเราจะได้รู้นะครับ
ใช่ค่ะ
ว่าวันนี้ ว่าเขาเป็นอย่างไรกัน
ค่ะเอามาเลยดีกว่า
โอ้โหแล้วป้ายก็เขาอยู่ฝั่งนู้นก็กับของเขามา เขาเรียกว่ามารศาสนา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่มุมหนังสือนะคะ ของท่านปรีดีพนมยงค์นะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้นะครับจะจัดเก็บรวบรวมประวัติของท่านปรีดีพนมยงค์ไว้ที่นี่แล้วนะครับผมก็คือสามารถนำมาถ้า ท่องเที่ยวนะใครสนใจนะครับ มาสามารถมาท่องเที่ยวที่นี่ได้นะครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าเรือนพิพิธภัณฑ์นะคะ เราจะขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ว่าข้างบนมีอะไรน่าสนใจกันเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกัน
รองเท้าด้วย ห้ามใส่รองเท้า
อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของท่านปรีดีพนมยงค์นะคะ ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ก็จะมีพวกหนังสือ เกี่ยวกับท่านปรีดีพนมยงค์นะคะ นี่หนังสือคนดีสีแผ่นดิน
ท่านปรีดีพนมยงค์นะครับ มีความสำคัญอย่างไรกับประเทศไทยนะครับ ท่านปรีดีพนมยงค์นะครับ มีความสำคัญคือ เพื่อท่านเป็นคนที่ดำเนินเอกราชในระบอบประชาธิปไตยนะครับผมทรงมีความทำในความยุติธรรมตลอด และเรียกร้องความเป็นอิสระนะครับ ในความเป็นพันธมิตรกับประเทศต่างๆ และทำความเข้าใจกันในมวลมนุษยชาตินะครับผม ท่านเลยมีความสำคัญกับประเทศไทยเป็นอย่างมาก เปรียบเสมือนว่าท่านเป็นแรงผลักดันให้เหมือนมีการ ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกันนะครับผม ท่านนะครับเดิมแล้วเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยตรง เกิดอยู่ที่ตำบลท่าวะอำเภอตำบลท่าวาสุกีอำเภอกรุงเก่านะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งอำเภอกรุงเก่านี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ ในปัจจุบันครับผมเราจะไปชมด้านในกันนะครับว่า
จ๊ะเอ๋
หนังสือที่ท่านเขียนไว้นะครับมีอะไรบ้างนะครับผม นี่ก็จะเป็นชีวประวัติของเขานะครับผมว่าในแต่ละสมัยนะครับว่าเขามีปัญหาอะไรแล้วก็ได้ทำการเรียกร้องสิทธิอะไรต่างๆขึ้นมานะครับผม
อันนี้ อันนี้เป็น หมวกที่ท่านใส่ตอนอยู่ต่างประเทศ
ในเรื่องตอนนี้จะเป็นหมวกที่ท่านใส่อยู่ตอนต่างประเทศ อันนี้ก็จะเป็นประวัติการศึกษานะครับผมประวัติการศึกษาของท่านท่านจบมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์นะครับผมหรือเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปัจจุบันนะครับผมเป็นสาขาที่ท่าน ได้เรียนมานะครับผมเป็นสาขาถ้าปัจจุบันก็คือรัฐศาสตร์นะครับผม แล้วก็ หลักสูตรก็ท่านจบหลายท่านมีความรู้หลายด้านนะครับเราจะไป นี่นะครับจะเป็นชีวประวัตินะครับที่ท่านเคยได้เขียนไว้นะครับผม นี่จะเป็นใบ
นี่
เป็นของที่ระลึกจากในพิธีสมรสนะครับผม
จดหมายถึงภรรยา เมื่อปี1512เรายังไม่เกิด นี่ที่มาธนบัตรช่วยชาติใช่ปะใช่ปะ
ใช่ ใช่ สมัยที่พระท่านปรีดีพนมยงค์นะครับ ทรงดำเนินเป็นนายกรัฐมนตรีทางด้านกระทรวงการคลังนะครับผม เปรียบง่ายๆเลยครับก็คือท่านปรีดีพนมยงค์นะครับ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ รัฐศาสตร์ด้วยแล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจด้วยหรือ เศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับ
อันนี้คือ กาศนียบัตร ถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ
ครับ แล้ววันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์วาสุกีนะครับผม
ค่ะและพิพิธภัณฑ์ปรีดีพนมยงค์นะคะ
พนมยงค์นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะครับ
โปรดติดตามด้วยนะคะ
กดติดตามด้วยนะครับผม
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย